ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม Toshi นะครับ โอเค ปรับให้มันเป็นแบบ เออ อย่างนี้ก่อน โอเค วันนี้ก็อยู่กันในเกม เอ้ย เออ นั่นแหละ อยู่กันในเกม All Star Tower Defense นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาทำโกคูร่างก๊อดนะ รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าแบบหาวัตถุดิบมาเป็นเดือนอะเดือนหนึ่งได้มั้ง แล้วตอนนี้ผมก็โหด ค่อนข้างโหดมากแล้วนะ จากไอ้คลิปแรกที่ผมทำอะไอ้คลิปที่มันเป็น เอ่อโกคูแบ็คพิงอะอันนั้นคือนึกว่าตัวเองเก่งมากนะ แต่จริงๆกับย้อนดูก็รู้สึกว่าแบบกระจอก โอเคมา ตอนนี้ผมก็เก็บวัตถุดิบครบแล้ว นี่ตุนไว้เยอะมากอะไอตัวไข่ห้าดาวอะตุนไว้เยอะมากคือแบบกะว่าจะอีโวแล้วให้มันเป็นแบบเวลแปดสิบเลยอะนี่นะครับอีโวโอ้ครบแล้วอู้อันนี้คือโหดีใจจัดอะโอเคไม่เสียเวลา กดเลย เอออ้าว นี่ กด อ่ากดอะไรนะ อีโวเออได้แล้วเรียบร้อย โอเมก้าแล้ว โอ้โห โอ้ ได้แล้ว รับไอ้นี่ก่อน ไหนๆดูสิ นี่อู้กบหกดาว สุดยอดไปเลย หกดาวตัวแรก อีคลิปเลย เย้ ว้าว โอ้ เดี๋ยว เอานี่เลย ตกกระป๋องแล้ว โคนันจริงโคนันก็เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดในเหล่าบรรดาอนิเมะแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีตัวที่เท่กว่า โอเค แล้วก็เอาอิกิฮอลโลมา อย่างนี้ใส่โคนันลงไป แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ โอเค แล้วก็เอาอิกิฮอลโล อิจิโกะฮอลโลผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยโหด ต้องเป็นตัวหกดาวอะโหด อิจิโกะฮอลโลอะเฮ้ย อิจิโกะดิ นี่นะ โอเค ก็เป็นตัว Air นะครับ ไม่ใช่ตัวกาว damage เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยหกสิบเจ็ด โอเคมาเดี๋ยวเราฟีดเลยดีกว่า โอเค มา ฟีดตัวที่เตรียมเอาไว้ เฮ้ย เวลแปดสิบเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ รู้แล้ว อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวที่เราใช้ อี โว เนี่ยมันเวลเท่านี้ แล้วเรากด อี โว ไปปุ๊บ เวลมันก็จะเท่ากับตัวที่เราใช้ อี โว ผมอธิบายเป็นงงๆ แต่ก็เข้าใจเถอะ นี่ผมว่า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ยังมีตัวห้าดาวอยู่ ไอ้ไข่ห้าดาวอยู่เยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้มันก็เวลแปดสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวไม่เสียเวลาไปดูใน Infinite กันเลย โอเค ก็ตอนนี้ผมก็เล่นไปนิดนึงแล้ว เพราะว่าเก็บเงิน ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ไอ้โกคูร่างซูเปอร์ไซย่า God มันใช้เงินค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็มีแอบ spoil มาแล้ว เพราะว่าผมก็วางไอ้เจ้าตัวนี้ลงไป โอเคมา เรามาดูกันที่ อ่า การวางครั้งที่หนึ่งอ่า ผมจะวางริมหน่อย โอเค นี่นะครับ damage ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด เพราะว่าผมใส่ orb ลงไปด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ใส่ orb damage เขาก็อยู่ที่ประมาณ เออสามร้อยกว่านะครับ โอเค การอัปเกรดขั้นต่อมาบวก damage สามร้อยห้าสิบแปด ถ้าบวกเนี่ยมันก็ damage ประมาณแปดร้อยกว่าใช่ไหมโอเค พอไปแล้วปุ๊บอัพไปแล้วใช้เงินสี่ร้อยนี่นะก็แปดร้อยกว่า ตอนนี้ damage แปดร้อยหกสิบเก้านะครับ speed หก แล้วก็ระยะสี่สิบสี่ ก็คือการอัปเกรดครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ เพิ่มแต่ damage โอเค เกมที่สองเลย ใช้เงินเจ็ดร้อยก็ไม่มีอะไร เพิ่มแค่ damage damage พันสี่โอเค การอัพครั้งต่อไปนะครับ ใช้เงิน สองพัน แล้วก็บวกระยะแล้ว แล้วก็บวก damage พันเก้า พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ได้ท่าบูบิมมานะครับ โอเค มา อัพเลยใช้เงิน สองพัน ค่อนข้างแพง โอ้ย บัง skill บัง นี่ก็ damage อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้ cooldown ก็ หก วิเท่าเดิม แล้วก็ damage เอ้ย ระยะ ห้าสิบสี่ โอเค การอัพครั้งที่สี่นะครับ บวก damage สามพันห้าร้อย เยอะมากๆ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย โอเค ก็เห็นไอเนี่ย ไอท่าเนี้ย มันคือท่าบูมนะครับ โอเค มาอัปเกรดของออกมาเป็นการที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะเลย สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บ อัพไป ก็เพิ่มได้ท่าใหม่มา ชื่อท่าซูเปอร์บูบิมนะครับ เดี๋ยวดูท่าซูเปอร์บูบิม เดี๋ยวดูนะ อ่าไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย เอานี่ไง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  ปึ๊บ เป็นการแบบรวบรวมพลังขึ้นเต่าแล้วก็ยิงบูบิมออกไปนะครับ โอเค อัปเกรดครั้งที่ห้า บวก damage หนึ่งหมื่นสามพัน โอ้เยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่มีอีก ยังมีอีกเหรอ โอ้โห <laughs> มีเจ็ดขั้นเลย ผมก็เพิ่งรู้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน สามครั้งเลยอะแปลว่าใช้เงินทั้งหมด อ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วรวมกับครั้งแรกๆก็ประมาณเกือบ เก้าพัน ประมาณ เก้าพัน เงินที่ใช้ทั้งหมดในการอัพโกคูให้ตัน เจ็ดขั้น ใช้เงินทั้งหมด เก้าพัน โอ้โห มา เกมครั้งสุดท้ายครับ damage หมื่นสามพัน ใช่ไหม ก็เป็นฮามิฮามิห้าเหมือนเดิม ก็เป็นบูบิมนะครับ damage รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฮะ ห้าหมื่น โอ้ เดี๋ยวนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันเลยเหรอ เยอะจัดจัด โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย